แนะสมุนไพรรสเปรี้ยว ขม เผ็ดร้อน เสริมภูมิคุ้มกันหน้าหนาว แพทย์แผนไทยแนะ รับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรรสเปรี้ยว ขม เผ็ดร้อน ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเกิดโรคช่วงปลายฝนต้นหนาว เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน แพทย์หญิงหญิงอำพรเบญจพลพิทักษ์ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กล่าวว่า ช่วงนี้สภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง เนื่องจากเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนฤดูกาล จากปลายฤดูฝนเข้าสู่ต้นฤดูหนาว หรือที่เราเรียกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาว หลายพื้นที่ของประเทศไทยมีสภาพภูมิอากาศค่อนข้างเย็นลง ส่งผลกระทบต่อความสมดุลภายในร่างกาย ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่าย มีโอกาสเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ทั้งนี้ตามหลักและทฤษฎีของศาสตร์การแพทย์แผนไทย ช่วงปลายฝนต้นหนาว จะส่งผลให้ธาตุน้ำในร่างกาย เกิดความแปรปรวนหรือเสียสมดุลได้ง่าย ผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือผู้ที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวได้ทันมักจะเจ็บป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับธาตุน้ำ เช่น หวัด น้ำมูกไหล ภูมิแพ้อากาศ หากติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำ จะทำให้อาการของโรครุนแรงมากยิ่งขึ้น และผลจากการแปรปรวนของธาตุน้ำ จะทำให้ธาตุลมหรือเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก เกิดอาการไอ จาม คัดจมูก ท้องอืด ท้องเฟ้อ ปวดเมื่อยตามร่างกาย และอาจมีอาการไข้ ไข้หัวลม ที่เกิดจากธาตุไฟกำเริบตามมาได้ช่วงการเปลี่ยนผ่านของฤดูกาล ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย แนะนำให้เน้นการบริโภคอาหารที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรรสเปรี้ยว ขม และเผ็ดร้อน เนื่องจากสมุนไพรรสเปรี้ยว จะช่วยขับเสมหะ บรรเทาอาการไอ ทำให้ชุ่มคอ เช่น มะเขือเทศ มะนาว มะขาม ผักติ้ว ใบชะมวง ส่วนสมุนไพรรสขม ช่วยแก้ไข้ ต้านการอักเสบ ช่วยให้หลับสบายเช่น ดอกแค ขี้เหล็ก สะเดา มะแวงต้น มะแวงเครือ มะเขือพวง และสมุนไพรรสเผ็ดร้อน จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นของร่างกาย บรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวก และบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ แมงลัก กะเพรา กระเทียม สำหรับเมนูอาหารที่แนะนำ เช่น แกงส้มดอกแค แก้ไข้หัวลม ต้มยำ ส่วนน้ำสมุนไพรได้แก่ น้ำขิง น้ำตะไคร้ น้ำกระเจี๊ยบ และน้ำอัญชันมะนาวเป็นต้น นอกจากนี้หากมีอาการไข้ เป็นหวัด เจ็บคอ สามารถบรรเทาอาการได้ด้วย ฟ้าทะลายโจร ซึ่งเป็นยาที่พัฒนาจากสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติ โดยรับประทานในรูปแบบแคปซูลผงยา ครั้งละ 1,500 มิลลิกรัมวันละ 4 ครั้ง หลังอาหารและก่อนนอน หรือรูปแบบแคปซูลสารสกัดฟ้าทะลายโจร ที่มีแอนโดรอกราฟโฟไลไอ 9-10 มิลลิกรัมหรือ 20 มิลลิกรัมต่อแคปซูล ให้รับประทานครั้งละ 1 หรือ 2 แคปซูลวันละ 3 ครั้ง หากรับประทานติดต่อกันเป็นเวลา 3 วัน แล้วอาการไม่ดีขึ้น หรือมีอาการแพ้ ควรหยุดใช้และไปพบแพทย์ทันที นอกจากนี้ให้ประชาชนตระหนักถึงการดูแลสุขภาพ ให้แข็งแรง รักษาความอบอุ่นของร่างกาย ด้วยการสวมเสื้อหนาๆ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่หนาวเย็น รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 8 แก้ว นอนพักผ่อนวันละ 6-8 ชั่วโมง และควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ